สสส สานพลังภาคีจัดงานเดินวิ่ง Thai Health Day Run สองพันยี่สิบสอง วิ่งสู่วิถีชีวิตใหม่ ชูแนวคิด Ready to move on ก้าวสู่สุขภาพดีไปพร้อมกัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
วันนี้เป็นวันเกิดสสสเลยนะครับ แปด พฤศจิกา วันที่เราครบ ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ ทุกวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยงานที่เราจัดประจำอันหนึ่งคืองานวิ่งครับ วิ่งเพื่อสุขภาพ Thai Health Day Run นะครับ ซึ่งมาหยุด จาก โควิดนะครับเมื่อปีก่อนนะครับ ปีนี้ก็ กลับมาจัดใหม่แล้วก็จัดอาจจะช้าไปนิดหนึ่งตรงตรงที่เดือนมกราคมนะครับ ก็เป็นงานที่สสเองถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับของงานสร้างเสริมสุขภาพโดยรวมเลย โดยการ ทำให้คนเรามีกิจกรรมทางกายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพันธกิจของการสร้างเสริมสุขภาพสำคัญนะครับ เราได้ผลักดันให้เกิดการวิ่งสุขภาพ แล้วก็มีการเติบโตของวงการนี้นะครับของนักวิ่งจำนวนมากทั่วประเทศต่อเนื่องมา โดยเฉพาะนักวิ่งหน้าใหม่ นักวิ่งรุ่นใหม่นะครับ เราหยุดชะงักไปเล็กน้อยในช่วงโควิดนะครับ แต่ว่า ถึงตอนนี้เราก็คิดว่าเราตั้งธีมปีนี้ว่า ready to move on นะครับ พร้อมจะไปต่อละนะครับ กิจกรรมวิ่งเริ่มกลับมาครับ งานนี้เราจัดร่วมกับสมาคมที่ เป็นผู้จัดงานวิ่งต่างๆทั่วประเทศนะครับมาช่วยกันพัฒนาคุณภาพของการจัดวิ่งให้ดีขึ้นเรื่อยๆ มีการพัฒนามาตรฐานจากระดับสากลเลยนะครับ เอามาเป็นมาตรฐานในการจัดวิ่ง ซึ่งจะทำให้นักวิ่งปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในปีนี้ที่เราจัดที่สวนเบญจกิติเอง ก็เป็นสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของการสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อเอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกายที่สำคัญ ซึ่งเราจะสร้างให้ทั่วถึงนะฮะ ฉะนั้นการที่จะมีกิจกรรมทางกายที่ดีเนี่ยส่วนสำคัญส่วนหนึ่งคือการสร้างสิ่งแวดล้อมนะครับในสวนเบญจกิติที่มีมีสถานที่ที่ถูกจัด ไว้อย่างมากมายที่เอื้อต่อการที่เราจะมีสุขภาวะนะครับ ก็ถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานปีนี้นะครับ มีการจัดวิ่งในระยะ สองจุดห้า ห้า แล้วก็ สิบ กิโลเมตรนะครับ เน้นการวิ่งเพื่อสุขภาพที่ปลอดภัยครับ